บัดนี้วันที่ สิบเจ็ด มีนาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นวันที่ เจ็ดสิบสี่ ที่ข้าพเจ้า นางสาว Moo Wannipa บุตรมาศ ขอถวายเสียงสวดสาธยายบทพระสูตร พระปริตร และมนต์ต่างๆ ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และอาจาริยบูชาแด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่น มีสติระลึกได้ มีสมาธิจดจ่อในอักขระพยัญชนะในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเทอญ บทที่ หนึ่ง บทสวดชุมนุมเทวดา Samantā cakkavāḷesu atrāgacchantu devatā, saddhammaṃ munirājassa suṇantu saggamokkhadaṃ. Sagge kāme ca rūpe girisikharataṭe cantalikkhe vimāne, dīpe raṭṭhe ca gāme taruvanagahane gehavatthumhi khette, bhummā cāyantu devā jalathalavisame yakkhagandhabbanāgā, tiṭṭhantā santike yaṃ munivaravacanaṃ sādhavo me suṇantu. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. บทที่ สอง บทบูชาพระรัตนตรัย Iminā sakkārena buddhaṃ abhipūjayāma. Iminā sakkārena dhammaṃ abhipūjayāma. Iminā sakkārena saṅghaṃ abhipūjayāma. บทที่ สาม บทกราบพระรัตนตรัย Arahaṃ sammāsambuddho bhagavā, buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. Svākkhāto bhagavatā dhammo, dhammaṃ namassāmi. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, saṅghaṃ namāmi. บทที่ สี่ บทสวดนมัสการสิทธิคาถา Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa.
บทที่ ห้า บทสวดไตรสรณคมนปาฐะ พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ บทสวด บทที่ หก บทสวดสัจจกิริยาคาถา นัตถิเมสรณังอัญญัง พุทโธเมสรณังวรัง เอเตนะสัจวัชเชนะโสตถิเมโหตุสัพพทา นัตถิเมสรณังอัญญังธัมโมเมสรณังวรัง เอเตนะสัจวัชเชนะโสตถิเมโหตุสัพพทา นัตถิเมสรณังอัญญังสังโฆเมสรณังวรัง เอเตนะสัจวัชเชนะโสตถิเมโหตุสัพพทา บทที่ เจ็ด บทสวดมหาสมัยสูตร เอวัมเมสุตัง เอกังสมยัง ภควาสักเกสุวิหารติกปิลวัตถุสมิง มหาวเนมหตาภิกขุสังเคนะสัตถิงปัญจมะเตหิภิกขุสเตหิ สัพเพเหวะอรหันเตหิทัสสาหิจโลกธาตุหิเทวตาเยปุเยนะ สันนิปติตาโหนติภควันตังทัสนายาภิกขุสังคัญจะ อัตโขจตุนังสุทาวสกายิกานังเทวานังอัตกะทะโสโหสิอายังโขภควาสักเกสุวิหารติกปิลวัตถุสมิงมหาวเน มหตาภิกขุสังเคนะสติงปัญจมัตเตหิภิกขุสเตหิสัพเพเหวะอรหันเตหิทัสสาหิจโลกธาตุหิเทวตาเยปุเยนะสันนิปติตาโหนติภควันตังทัสนายาภิกขุสังกัญจะยันนูนามายัมปิเยนะภควาเตนุปสังขมยามะ อุปสังขมิตวาภควโตสันติเกปัจเจก คาถาภาเสยามาติอัตโขตาเทวตาภเสยาถาปิ นามนามะภละวาปุริโสสัมปจิตังวาพาหังปัสสาเลยะปัสสาลิตังวาพาหังสัมมิเชยะ เอวะเมวะสุทาวาเสสุเทเวสุอัตราหิตาภควโต ปาปุตระโตอปาตุระหังสุ อัตโขตาเทวตาภควันตังอภิวาเทถวาเอกมันตังอัฏฐังสุ เอกมันตังสิตาโขเอตาเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิ มหาสัมมโยปวนาสมิงเทวกายา สมาคตาอาคตัมมหาอิมัง ธัมมาสมยัง ทักขิตาเยวะอปราชิตาสังกันติอัตถโขอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาผังอัฏฐสิ ตัตระภิกขโวสมาคาหังสุจิตตังอัตโนอุชกามะกังสุเถระถีวะ เนตานิคาหิตวาอินทริยา รักขันติปันติตาติ อัตโข อปราเทวตา ภควโต สันติเกอิมังคาทังอภาสิจิตวาขีลังกิตวาปรีคัง อินทขีลังโอหัจจมะเมชาเตจารันติสุทาวิมาลาจักขุมตาสุทันตาสุสูนาคาติอัตโข อปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิเยเกสิพุทธังสรณังคตาเสนเตขมิสันติอปยภูมิงปหายะมนุสังเทหังเทวกายังปริปุเรสันติติ อัตโขภควา ภิกขุอามันเตสีเยปุเยนะภิกขเวทัสสะสุโลกธาตุสุ เทวตาสันนิปติตาโถนติ ตถาคตัง ทัสนายาภิกขุสังคัญจาเยปิเตภิกขเวทะอัฏ อะเหสุงอติตามัทธานาอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปีภควันตานัง เอตปรมาเยวะเทวตาสันนิปติตาอเหสุงเสยยถาปิมยหังเอตาราหิ เยปิเตภิกขเว อภิว อภิวิสันติ อนาคตามัทธานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปีภควันตานังเอตปรมาเยวะ เทวตาสันนิปติตาภเวสันติเสยยถาปิมยหังเอตาระหิอากิคิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิกิตายิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิเทสิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิตังสุนาถาสาธุกัง มานาสุกะสิกโรธาภาสิสามิติ เอวังพันเตติโขเตภิกขุภควโต ปัจจโสสุงภควาเตเอตทะโวจะ สิโลกามานุกัสสามิยะถาภูมิทัสสิตาเยสิตาคิริฆพรังปหิตตาสมาหิตาปุถุ สีหาวสาลีนาโลมหังสาสัมพินู โอทาตามนัสสาทุทาวิบวิปัสสนินาวิลาพินโยปัญจสเตยตวาวเนกปิลวัฏเวตโตอามัตยิสัทธาสาวเกสัจเนระเตเทวกายาภิกันตาเตวิชานาถาภิกขโวเตจะอัตตปมะกรุงสุตวาพุทธศาสนังเตสัมปตุราหัวยานัง อามนุสานามัทสนังอเปเกสตมัทธคงสหสังอัฏฐมัตตจัตริงตตังเอเกสัทหสานัง มานุสา นามัทธคุงอเปเกนันทมัทธคงทิสาสภาพุทธาอหุงตัญจสพังอภิญญายาววกิตวานะจักุมาตโตอามันตยิสัทธาสาวเกสัจเนระเตเทวกายาภิกันตาเตวิชานาถาภิกขโวเยโวหังขิตายิสามิคิราหิอนุปโสสัตตหสหัสสาวายคาภูมากปิลวัฏวาอิทิมันโตชุติมันโตวนาวันโตยสันสิโนมุทมานาอภิกามุงภิกขุนางสมิติงวนัง สาตาคิราติสหัสสายะขานานัตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยสันสิโน โมทัมมานาอภิกามุงภิกขุนางสมิติงวนัง อิเจเตโสรสหัสสายะขานานัตวันนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยสันสิโน โมทัมมานาอภิกามุงภิกขุนางสมิติงวนัง เวสามิตาปัญจสตายะขานานัตวันนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยสันสิโน โมทัมมานาอภิกามุงภิกขุนางสมิติงวนัง กุมพิโรราชคหิโกเวปุลสานิเวสนางวินพินโยนาสตสหสังยะขานางปายิปุราสติกุมพิโรราชคหิโกโสปาคาสมิติงวนัง ปุริมันจาทิสังราชาทัตตรัตโตปสาสติคันธปานาอธิปติมหาราชายะสันสิโสปุตตาปิตัสสะภะโวอินทานามามหันพลาอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยสันสิโนมุทัมมานาอภิกามุงภิกขุนางสมิติงวนังทักขินันจาทิสังราชาวิโรระโหตปสาสตินะ กุมพันธานังอธิปติมหาราชายสันสิโสปุตตาปิตัสสะภะโวอินทานามามหันพลาอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโต ยสันสิโนโมทัมมานาภิกามุงภิกขุนางสมิติงวนังปัจฉิมันจาทิสังราชาวิรูปักโขปัสสาสตินาคานาอธิปติ มหาราชายสันสิโสปุตตาปิตัสสะภะโวอินทานามามหันพลาอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยสันสิโนโมทัมมานาอภิกามุงภิกขุนางสมิติงวนัง อุตตรัญจาทิสังราชากุเวโรตปัสสาสติยะขานาอธิปติ มหาราชายสันสิโสปุตตาปิตัสสะภะโว อินทานามามหันพลาอิทิมันโตชุติมันโต วันนาวันโตยสันสิโนมุทัมมานาอภิกามุงภิกขุนางสมิติงวรัง ปุริมาทิสังทัตตรัตโถทักขิเนนาวิรูหะโกปัจจิเมนาวิรูปโขกุเวโรอุตรังสังจัตตารโรเตมหาราชาสมันตาจตุโรทิสาทันทลัมมานะอัถังสุวเนกปิลวัตเวเตสังมายาวิโนทัสสะอาคู สัทธา อาคูวัญจานิกาสัทธามายากุเตนทุเวเทนทุวิภูจาวิภูโตสหะ จันทโนกามเสโทจานิกินนุกันทุกินุ นุนิคันทุจะ ปะนาโทโอปามัญโยจะเทวสุโธจะมาตริจิตตเสโนจะคันธัมโพนโรราชาสโนสโพ อาโคปัญจสิโขเจวะติมพรุสุริยวัจสาเอเตจัญเยจราคาโนคันธัมภาสหาราชุพีโมธัมมานาอภิกามุงภิกขุนางสมิติงวนัง อาถาคูนาภาษานาคาเวสาลาสหาตันทกากัมพลังสตระอาคูปายาคาสหายาติพิยามุนาทาตารัฐาอาคูจะอาคูเทนาคายาสันสิโน เอราวัณโนมหานาโคโสปาคาสมิติงวนัง เยนายคาราเชสหสาหารันติทิพาทิชาปักขิวิสุทธาจักขูเวหายสาเต วนมัชฌปัตตา จิตราสุปันนา อิติเตสัสสะนามัง อภยันตทานาคราชานามาสี สุปันนโตเขมมะกาสีพุทโธ สันนหาหิวาจาหิอุปวหายันตานาคาสุปันนาสรมะกังสุพุทธัง ชิตาวชิริหาเถนะสุมะสมุทัง อสุราสิตาภค ภาตโร วสวัส เสเต อิทธิมันโตยสันสีโนกาลกัญชามหาพิสมาอสุราธานเวคสาเวปจิตติสุจิตติจามหาปหาราโทนะมุจิสหะตันสตัญจะภริปุตตานังสพเพเวโร จะนามกาสันในหิตวาภลิงเสนาราหุปัตมุปาขมงสัมมาโยธาน นิพันธันเตภิกขุนางสมิติงวนัง อาโปจะเทวาจัทวีจะเตโชวายโยตถาขมุงวรุณาวรุณาเทวาจะโสโมจายสสาสหะเมตตากรุณากายิกาอาคูเทวายสันสิโนทัสเสเตสสทากายาสพเพอานานัตวันนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสันสิโนมทัมมนาอภิกามุงภิกขุนางสมิติงวนัง เวนทุจะเทวาสาลีจะอัสมาจะทุเวยมา จันทสุปานิสาเทวาจันทมาคูปุรขิตา สุริยสุปานิสาเทวาสุริยมาคูปุรขิตานักขิทานิปุรขิตวา อาคูมันทวา ลาหกา วสุนางวสโวเสโถสโกปะ ปาคะมุปุเรนทโท ทัสเสเตทัตถากายาสพเพนะนาตวันนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยสันสิโนมุทัมมานาอภิกามุงภิกขุนางสมิติงวนังอาถาคูสาภูเทวาชาลมัสสิขาริวะอริตกาจาโรชาจะอุมาปุพานิพาสิโน วรุณาสหธรรมาจะอจุตาจะอเนชกายะสุริยรุจิราอาคูอาคูวสวัณ เนสิโนทัสเสเตทัสตากายาสเพนานาตวันนิโน อาคู อาทาคูสหภูเทวาชลมัสสิขาริวาอริตกาจาโรชาจะอุมาปุพานิพาสิโน วรุณาสหธรรมจะอจุตาจะอเนชกา สุริยรุจราอาคูอาคูวสวันเนสิโนทัสเสเตทัสทากายาสเพนานาตวานิโน อิทิมันโตชุติมันโตวนาวันโตยสันสิโน โมทัมมานาอภิกามุงภิกขุนางสมิติงวนัง สัมมานามหาสัมมานามานุสามานุสุตมาขินทาปทุสิกาอาคูอาคูมโนปทุสิกาอัฏฐาคูหริโยเทวา เยจาโลหิตวาสิโนปารคามหาปารคาอาคูเทวายสันสิโนทัสเสเตทัสทากายาสพเพนะนาตวันนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวนาวันโตยสันสิโนโมทัมมานาอภิกามุงภิกขุนางสมิติงวนัง สุกากรุมหาอารุณาอาคูเวคานัสสาสหะ โอทาตามคัญญหาปาโมขาอาคู เทวา วิจักขณา สทามตาหาราคชาวิสกาจายสันสิโน ฐานายังอาคาปชุนโนโยทิสา อภิวสติ ทัสเสเตทัสธากายาสเพนานาตวันนิโน อิทิมันโตชิติมันโตวันนาวันโตยสันสิโน โมทัมมานาอภิกามุงภิกขุนางสมิติงวนัง เขมิยาลุสตายามากันตกาจายสันสิโน สัมพิตกาการามเสถาโชตินามาจะอาสวา นิมมานรติโนอาคูอัฏฐาคูปรุณิมิตาทัสเสเตทัสธากายาสเพนานาตวันนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยสันสิโน โมทัมมานาอภิกามุงภิกขุนางสมิติงวนัง สัทเถเตเทเทวานิกายาสพเพนานาตวันนิโน นามันวายเยนะอาคัญจุงเยจันเยสัทธิสาสหะ ปะวุฒชาติมะขิลังโอคตินัมมนาสวังทะเขโมคตรังนาคัง จันทังวาอสตาติตัง สุพรัมมาปรมัตโตจะปุตตาอิทิมโตสหสันนากุมารโรติโสจะโสปาคาสมิติงวนังสัตตสห สหัสพระมโลกานา มหาพรหมาติพิตติ อุปปันโนชุติมันโต พิสมากายโยยสันสิโสทัสเสถะอิสราอาคูปัญเจ กวะสวัตติโน เตสัญจะมัชฌปโต มัชโตอาคาหาริโตปริวาริโต เตจะสัพเพอภิกันเตสินเทเทเวสพรหมเก มารเสนาอภิกามิปันนะ ปัสสะปัสสะกันนะหัสสามันทิยัง เอถากันนะหาถาพันธัตถาราเคนะ พันธมัทุโว สมันตาปริวาเรธา มาโว มุจิตถาโกจินัง อิติตถามหาเสโน กนหาเสนาอป อาเปสยิปานินาพุตตรมหัจจะสรังกตวานาเพระวังยะถาปาวุสโกเมโค จะฐานายันโตสวิชุโกตถาโสปัจจุบาวติ สังขุทโธ อัสยังวเส ตัญจะสัพพังอภิญญายาววัฏขิตวานาจักขุมาตโตอมันตยิสัทธาสาวเกสเนระเต เทวกายาส อามันตยิสัทธาสาวเกสเนระเต มารเสนาภิกันตาเตวิชานาถาภิกขโว เตจะอัตตมะกรุง สุตวาพุทธศาสนัง วีตาราเคหิปกามุงเนสังโลมัมปิอินชยุงสเพวิชิตาสังคามาพยาติตายสันสิโนสโมทันติสหภูเตหิสาวกา เตชะเนสุตาติ บทที่ แปด บทสวดธรรมจักกัปปวัตตนสูตร Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā bārāṇasiyaṃ viharati isipatane migadāye. Tatra kho bhagavā pañcavaggiye bhikkhū āmantesi: Dveme bhikkhave antā pabbajitena na sevitabbā. Yo cāyaṃ kāmesu kāmasukhallikānuyogo hīno gammo pothujjaniko anariyo anatthasañhito, sañhito yo cāyaṃ attakilamathānuyogo dukkho anariyo anatthasañhito. Ete te bhikkhave ubho ante anupagamma majjhimā paṭipadā tathāgatena abhisambuddhā cakkhukaraṇī ñāṇakaraṇī upasamāya abhiññāya sambodhāya nibbānāya saṃvattati. Katamā ca sā bhikkhave majjhimā paṭipadā tathāgatena abhisambuddhā cakkhukaraṇī ñāṇakaraṇī upasamāya abhiññāya sambodhāya nibbānāya saṃvattati? Ayameva ariyo aṭṭhaṅgiko maggo, seyyathīdaṃ: sammādiṭṭhi sammāsaṅkappo sammāvācā sammākammanto sammāājīvo sammāvāyāmo sammāsati sammāsamādhi. Ayaṃ kho sā bhikkhave majjhimā paṭipadā tathāgatena abhisambuddhā cakkhukaraṇī ñāṇakaraṇī upasamāya abhiññāya sambodhāya nibbānāya saṃvattati. Idaṃ kho pana bhikkhave dukkhaṃ ariyasaccaṃ: jātipi dukkhā, jarāpi dukkhā, maraṇampi dukkhaṃ, sokaparidevadukkhadomanassupāyāsāpi dukkhā, appiyehi sampayogo dukkho, piyehi vippayogo dukkho, yampicchaṃ na labhati tampi dukkhaṃ, saṅkhittena pañcupādānakkhandhā dukkhā. Idaṃ kho pana bhikkhave dukkhasamudayo ariyasaccaṃ: yāyaṃ taṇhā ponobbhavikā nandirāgasahagatā tatra tatrābhinandinī, seyyathīdaṃ: kāmataṇhā bhavataṇhā vibhavataṇhā. Idaṃ kho pana bhikkhave dukkhanirodho ariyasaccaṃ: yo tassāyeva taṇhāya asesavirāganirodho cāgo paṭinissaggo mutti anālayo. Idaṃ kho pana bhikkhave dukkhanirodhagāminī paṭipadā ariyasaccaṃ: ayameva ariyo aṭṭhaṅgiko maggo, seyyathīdaṃ: sammādiṭṭhi sammāsaṅkappo sammāvācā sammākammanto sammāājīvo sammāvāyāmo sammāsati sammāsamādhi.
อิทังทุกขังอริยสัจจัง จะ อิทังทุกขังอริยสัจจันติเม ภิกขเว ปุพเพอนุป อนุสุเตสุ ธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตังโข ปนิทังทุกขังอริยสัจจังปริญเยตันติเม ภิกขเวปุพเพอนุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิ ตังโขปนิทังทุกขังอริยสัจจัง ปริญญาตันติเม ภิกขเวปุพเพอนุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิ อิทังทุกขสมุทโยอริยสัจจันติเม ภิกขเวปุพเพอนุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตังโขปนิทังทุกขังอริยสัจ ทุกขังทุกข สมุทโยอริย อริยสัจจังปหาตัมพันติเม ภิกขเวอิเมสุ ปุพเพอนุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชา อุทปาทิอาโลโกอุทปาทิ ตังโขปนิทังทุก ทุกขสมุทโย อริยสัจจังปะหีนันติเม ภิกขเวปุพเพอนุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิ อิทังทุกขานิโรโธอริยสัจจันติเม ภิกขเวปุพเพอนุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิ ตังโขปนิทัง ทุกขานิโรโธอริยสัจจังสัจจิกาตัมพันติเม ภิกขเว ปุพเพอนุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิวาญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิ ตังโขปนิทังทุกขานิโรโธอริยสัจจันติ ติเมสัจจังกตันติเม ภิกขเวปุพเพอนุสุเตสุธัมเมสุจักขุง อุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิอิทังทุกขานิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจันติเม ภิกขเวปุพเพอนุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตังโขปนิทังทุกขานิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจังภาเวตัมพันติเม ภิกขเวปุพเพอนุสุเตสุธัมเมสุจักขุง อุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตังโข ปนิทังทุกขานิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจังภาวิตันติเม ภิกขเว ปุพเพอนุนุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิยาวกีวัญจะเม ภิกขเวอิเมสุจตุสุอริยสัจเจสุเอวันติปริวัตตังทวาทสาการังยถาภูตังญาณทัสสนังนาสุวิสุทธังอโหสีเนวตาวาหัง ภิกขเวอเทวเกสเทวเกโลเกสมาระเกสพรหมเกสสมณพรหมนิยาปชายะสเทวมนุสายะ อนุตตรังสัมมา ภิกขเว ยาวกีวัญจะเม ภิกขเวอิเมสุจตุสุอริยสัจเจสุเอวันติปริวัตตังทวาทสาการังยถาภูตังญาณทัสสนังนาสุวิสุทธังอโหสีเนวตะ เนวตาวาหัง ภิกขเวสเทวเกโลเกสมาระเกสสมณพรหมเกสสมณพรหมนิยา ปชายะสเทวมนุสายะอนุตตรังสัมมาสัมโพธิงอภิสัมพุทโธปัญจัญญาสิงยโต จักโขเม ภิกขเวอิเมสุจตุสุอริยสัจเจสุเอวันติปริวัตตังทวาทสาการังยถาภูตังญาณทัสสนัง สุวิสุทธังอโหสิสถาหัง ภิกขเวสเทวเกโลเกสมาระเกสพรหมเกสสมณพรหมนิยาปชายะสเทวมนุสายะอนุตตรังสัมมาสัมโพธิงอภิสัมพุทโธปัญจัญญาสิงญาณัญจะ ปันนเมทัสสนังอุทปาทิอกุปาเมวิมุตติอายมันทิ ติมาชาตินติธานิปุณพโวติ อิทิมโวจะภควาตตะ มานาปัญจวัคคีเยภิกขุภควโตปาสิตังอภินันทุงอิมันสมินจะ ปานาเพยกรดัสมิงพัญญามาเน อายสมโตโกนทัญโยยัสสะวิรชังวิชิตามรังธรรมจักขุงอุทปาทิยังกินจิ สมุทัยยังทายาธัมมัง สัมพันตังนิโรธธัมมันติปวัติเตจะภควา ธัมมจักเกภุมมาเทวาสัทธมนุสาเวสุง เอตัมภควตาภาราณสียังอิสิปตเนมิคทาเย อนุตตรังธัมมจักกังปวัติตังอปวัติยัง สมาเนนวาพรหมเนนวาเทเวนวา มาเรนวา พรามุนาวาเกนะจิวาโลกัสมินติ ภุมมานังเทวนังสัทธังสุตวาจาตุมหาราชิกาเทวาสัทธมนุสาเวสุงจาตุมหาราชิกานังเทวนังสัทธังสุตวาตาวติงสาเทวาสัทธมนุสาเวสุงตาวติงสานังเทวนังสัทธังสุตวา ยามาเทวาสัทธมนุสาเวสุง ยามานังเทวานังสัทธังสุตวา ตุสิตาเทวาธัมม สัทธมนุสาเวสุง ตุสิตานังเทวานังสัทธังสุตวา นิมมานรตีเทวาสัทธมนุสาเวสุง นิมมานรตีนังเทวานังสัทธังสุตวา ปรนิมิตวสวัตตีเทวาสัทธมนุสาเวสุง ปรนิมิตวสวัตตีนังเทวานังสัทธังสุตวา พระมกายิกาเทวาสัทธมนุสาเวสุง เอตัมภควตาภาราณสียังอิสิปตเนมิคทาเย อนุตตรังธัมมจักกังปวัตติตังอปวัตติยัง สมาเนนวาพรหมเนนวาเทเวนวา มาเรนวาพรหมุนาวา เกนะจิวาโลกัสมินติ ผม อิติหะเตนะคะเนนะเตนะมุหุเตนะยาวะพรหมโลกาสัตโตอภุคคัญฉิ อายัญจะทัสสะสหัสสี โลกธาตุสังกัมปิสัมปะกัมปิสัมปเวทิอัปปมาโนจะโอลาโรโอบาโสโลเกปาตุระโหสิ อติกัมเมวะเทวานังเทวานุภาวังอัตโขภควา อุทานังอุทาเนสิอัญญาสิวัตโพโกนทัญโย อัญญาสิวัตโพโกนทัญโยติ อิติหิหังอายสมุตโตโกนทัญญัสสะ อัญญาโกนทัญโยเตวะนามาอโหสีติ